เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไทยเสี่ยงเสียสิทธิยกเลิกสนธิสัญญาเขตแดน หนึ่ง ทำไมปัญหาชายแดนไทย กัมพูชาจึงซับซ้อน ข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทย และกัมพูชาเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน และมีความซับซ้อน มายาวนานแก่นแท้ของปัญหามิได้อยู่ที่การปักปันเขตแดนใหม่ ตามสภาพภูมิประเทศเพียงอย่างเดียวแต่อย่างรากลึกไปถึงความขัดแย้งในการตีความเอกสารทางกฎหมาย และแผนที่ที่เป็นหลักฐานของการเจรจา โดยมีเอกสารสำคัญที่เป็นหัวใจของข้อถกเถียงคือบันทึกความเข้าใจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นเอกสารที่อาจกำลังจะกลายเป็นกับดักทางกฎหมายที่ทำให้ไทยต้องเสียดินแดนอธิปไตยและสูญเสียสิทธิ์ในการต่อรองไปอย่างถาวรหากรัฐบาลดำเนินการในก้าวต่อไปโดยขาดความเข้าใจ นี่ลึกซึ้ง เอกสารฉบับนี้จะอธิบายถึงต้นตอของความขัดแย้งโดยชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของแผนที่แต่ละฉบับที่ให้ผลลัพธ์แตกต่างกัน วิเคราะห์บทบาทและปัญหาที่ซ่อนอยู่ใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และสำรวจทางออกทางกฎหมายระหว่างประเทศผ่านมุมมองของอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมาย สนธิสัญญา ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่อาจกำหนดอนาคตของอธิปไตยไทย ในพื้นที่พิพาทได้ โดยหัวใจของความขัดแย้งทั้งหมด เริ่มต้นจากแผนที่สองฉบับที่นำไปสู่เส้นเขตแดนคนละเส้นอย่างสิ้นเชิง สอง หัวใจของความขัดแย้งเมื่อแผนที่ไม่ได้มีเพียงฉบับเดียว ความขัดแย้งในการกำหนดเส้นเขตแดนทางบกระหว่างไทย และกัมพูชามีศูนย์กลางอยู่ที่หลักการสองประการที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนคือ แนวสันปันน้ำ ซึ่งเป็นหลักการดั้งเดิมที่ไทยยึดถือและแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน ซึ่งเป็นแผนที่ที่ถูกระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายกัมพูชา แนวสันปันน้ำ หลักการเดิม ยึดหลักภูมิศาสตร์ กายภาพ โดยใช้สันเขาหรือยอดเขาที่แบ่งทิศทางการไหลของน้ำเป็นเส้นเขตแดนตามธรรมชาติ ซึ่งไทยยึดถือตามสนธิสัญญาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด แผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นที่จัดทำ โดยสหรัฐอเมริกาแสดงแนวสันปันน้ำที่แท้จริงไว้อย่างชัดเจน หากยึดตามหลักการนี้ไทย จะไม่เสียดินแดนที่เป็นพื้นที่อธิปไตยของตน แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนเป็นแผนที่ที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นฝ่ายเดียว และไม่ได้ยึดถือแนวสันปันน้ำตามความเป็นจริงเป็นแผนที่ฉบับเดียวกับที่ศาลโลก เคยใช้อ้างอิงในการตัดสินคดีปราสาทพระวิหาร ซึ่งทำให้ไทยเสียเปรียบเป็นแผนที่ฉบับเดียวที่ถูกระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพื่อใช้เป็นพื้นฐานในการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนผลกระทบสำคัญ การที่ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กำหนด ให้ยึดถือแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนเป็นหลักอาจทำให้ประเทศไทยต้องเสียดินแดนประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ให้กับกัมพูชาคำถามสำคัญคือแผนที่ที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบนี้ถูกนำไปบรรจุไว้ในเอกสารที่มีผลผูกพันอย่าง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้อย่างไร สาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เอกสารที่ผูกมัดหรือกับดักทางกฎหมาย บันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คือข้อตกลงที่รัฐบาลไทยและกัมพูชาทำขึ้นว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกแต่ปัญหาสำคัญอยู่ที่รายละเอียดของเอกสารที่ใช้เป็นพื้นฐานในการสำรวจดังที่ปรากฏในเอกสารเสนอคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งระบุพื้นฐานทางกฎหมายไว้อย่างชัดเจนว่าการสำรวจและจัดทำหรือปักหลักเขตแดนทางบกจะดำเนินการโดยใช้เอกสารที่ผูกพันไทยกับกัมพูชาตามกฎหมายระหว่างประเทศตามอนุสัญญาฉบับที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และสนธิสัญญาฉบับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด พิธีสารแนบท้ายและแผนที่แสดงเส้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชามาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน ปัญหาหลักของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คือกับดักทางถ้อยคำที่อันตรายซึ่งซ่อนอยู่ในการตีความข้อตกลงเอกสารไม่ได้เปิดช่องให้มีการจัดทำแผนที่ใหม่จากสภาพภูมิประเทศจริงแต่เป็นการบังคับให้สำรวจและปักปันเขตแดนตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่ไทยเสียเปรียบเท่ากับเป็นการยอมรับผลลัพธ์ที่เสียเปรียบตั้งแต่ก่อนเริ่มกระบวนการสำรวจ อย่างไรก็ตามแม้ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จะดูเหมือนทำให้ไทยตกอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบอย่างยิ่ง แต่ในทางกฎหมายระหว่างประเทศยังคงมีช่องทางและหลักการที่สามารถนำมาใช้เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ สี่ ทางออกและทางตันอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยกฎหมายสนธิสัญญา อนุสัญญากรุงเวียนนาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คือกติการะหว่างประเทศที่ว่าด้วยการทำสนธิสัญญาซึ่งเปรียบเสมือน รัฐธรรมนูญของข้อตกลงระหว่างรัฐดร.ธเนศ สุจริกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศได้อ้างถึงอนุสัญญานี้เพื่อชี้ให้เห็นถึงทางออกและข้อควรระวังสำหรับประเทศไทย โดยมีมาตราสำคัญสองมาตรา ดังนี้ สี่จุดหนึ่ง มาตรา หกสิบ สิทธิในการยกเลิกสัญญาเมื่อถูกละเมิดอย่างร้ายแรง หลักการ หากรัฐภาคีฝ่ายหนึ่งของสนธิสัญญาละเมิดข้อตกลงอย่างร้ายแรง material breach อีกฝ่ายจะมีสิทธิยกเลิกหรือระงับการใช้สนธิสัญญานั้นได้ การเชื่อมโยงกับสถานการณ์ปัจจุบัน ดร.ธเนศชี้ว่าการที่กัมพูชารุกล้ำแผ่นดินไทยอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาสามารถตีความได้ว่าเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรงต่อ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเปิดโอกาสให้ประเทศไทยสามารถใช้สิทธิตามมาตรา หกสิบ เพื่อประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ได้ สี่จุดสอง มาตรา สี่สิบห้า ความเสี่ยงของการเสียสิทธิในการยกเลิก หลักการ หากรัฐที่ถูกละเมิดกลับไปดำเนินการเจรจาหรือมีพฤติกรรมที่แสดงออกว่าเห็นพ้องกับการคงอยู่ของสนธิสัญญาทั้งที่รู้ว่ามีการละเมิดเกิดขึ้นรัฐนั้นอาจสูญเสียสิทธิ loss of a right ในการยกเลิกสนธิสัญญาในภายหลังได้ ความเร่งด่วน การที่ประเทศไทยเข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม เจ บี ซี ที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยไม่มีการสงวนสิทธิ์อาจถูกตีความได้ว่าไทยยอมรับให้ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีผลบังคับใช้ต่อไป ซึ่งจะทำให้ไทยเสียสิทธิ์ในการยกเลิกตามมาตรา หกสิบ ไปอย่างถาวรนี่คือกับดักทางกฎหมายที่อันตรายอย่างยิ่ง จากความเสี่ยงและความเป็นไปได้ทางกฎหมายนี้เอง ผู้เชี่ยวชาญจึงได้เสนอแนวทางแก้ไขเชิงกลยุทธ์ที่แยบยลออกมาเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ห้า ข้อเสนอจากผู้เชี่ยวชาญแนวทางการรักษาอธิปไตยของดรธเนศสุจริกุล เพื่อปลดล็อกสถานการณ์ที่ไทยกำลังติดกับดรธเนศสุจริกุล ได้เสนอทางออกเชิงกลยุทธ์ที่แยบยลทางกฎหมาย ซึ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากอนุสัญญากรุงเวียนนาเพื่อพลิกสถานการณ์และสร้างอำนาจต่อรองกลับมาให้ฝ่ายไทย โดยมีขั้นตอนดังนี้ ประกาศยกเลิกทันทีแต่ให้มีผลในอนาคตรัฐบาลไทย ควรประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในวันนี้ โดยอ้างสิทธิตามมาตรา หกสิบ ของอนุสัญญากรุงเวียนนา จากการถูกละเมิดอย่างร้ายแรง แต่กำหนดให้การยกเลิกนั้นมีผลในอีกหนึ่งปีข้างหน้า รักษาสิทธิและเปิดทางเจรจาการประกาศล่วงหน้าเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยไม่เสียสิทธิ์ในการยกเลิกตามมาตรา สี่สิบห้า ในขณะเดียวกันช่วงเวลาหนึ่งปีที่รอให้การยกเลิกมีผลสามารถใช้ เอ็ม โอ ยู ฉบับเดิมเป็นกรอบในการเจรจาบนเวที เจ บี ซี ต่อไปได้เพื่อสร้างแรงกดดันให้กัมพูชาแก้ไขข้อตกลงให้เป็นธรรม สร้างอำนาจต่อรองกลยุทธ์นี้จะสร้างอำนาจต่อรองให้ไทยอย่างมหาศาล หากกัมพูชายอมแก้ไขเช่นยอมเปลี่ยนมาใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นหรือยึดหลักสันปันน้ำเป็นหลักประเทศไทยก็สามารถยกเลิกการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ได้และเดินหน้าเจรจาต่อภายใต้เงื่อนไขใหม่ที่เป็นธรรม หากกัมพูชาไม่ยอมเจรจาเมื่อครบกำหนดหนึ่งปี เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะสิ้นสุดผลบังคับใช้โดยสมบูรณ์และไทยสามารถเริ่มต้นหากรอบการเจรจาใหม่ที่เป็นธรรมได้ แนวทางนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการต่อสู้ทางการทูตซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจในกฎหมายระหว่างประเทศอย่างลึกซึ้งเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติ หก บทสรุปความท้าทายข้างหน้าของไทย ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและอันตรายอย่างยิ่งต่ออธิปไตยของประเทศ การตัดสินใจใดๆของรัฐบาลมีผลกระทบโดยตรงต่อดินแดนของชาติ ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดสรุปได้ดังนี้ หลักฐานที่เสียเปรียบ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถูกร่างขึ้นโดยผูกมัดประเทศไทยกับแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนซึ่งเป็นคุณกับฝ่ายกัมพูชาและเป็นหลักฐานของปัญหามาจนถึงปัจจุบัน กับดักทางกฎหมายการเดินหน้าเจรจา จี บี ซี โดยขาดความระมัดระวังและไม่สงวนสิทธิ์ในการยกเลิกอาจทำให้ประเทศไทยสูญเสียสิทธิ์ในการบอกเลิกข้อตกลงที่ไม่เป็นธรรมนี้ไปตลอดกาลตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ ผลประโยชน์ของชาติเป็นเดิมพันสถานการณ์นี้ต้องการการตัดสินใจเชิงนโยบายที่เด็ดขาดและตั้งอยู่บนความเข้าใจในกฎหมายระหว่างประเทศอย่างแท้จริงเพื่อหลีกเลี่ยงการเดินเข้าสู่กับดักที่อาจทำให้ไทยเสียเปรียบอย่างถาวร